ค่ะเดี๋ยววันนี้ร้านพงเจริญเจ้จุ๋มนะคะ
ครับ
จะมา เปลี่ยนอันนี้ให้พี่เอให้ช่างเอดูนะ อันนี้เป็น สลักของประแจเขาเรียกอะไรนะกุญแจเขาควาย
เข้าไป
มันเปลี่ยนด้านคนละด้านกันนะ เดี๋ยวเราจะแกะออกแล้วสับข้างนี้
ได้ ครับ
วิธีเปลี่ยนนะคะ ไม่ยาก แต่ระวังสปริงหลุด นี่นะ ให้มือไม้สั่น
เออ
อ่ะ ค่อยๆเปิดนะ พี่ส่งมานี่นะ
ครับ
ระวังนี้หายนะคะ ค่อยๆนะ อันนี้เราค่อยๆเปิดค่ะ ข้างในมันก็จะมีฟันเฟืองแบบนี้ที่สอง
อืม
นะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ระวังหายค่ะ สปริงตัวนี้ถ้าหายเรายุ่งเลย เอาตัวนี้ขึ้นก่อน
ครับ
ทีนี้พี่ก็ค่อยถอยตัวนี้ออก เห็นไหมคะเนี่ยสปริงตัวนี้
อืมเออ
เพราะว่าถ้าไปซื้อแยกมันก็ไม่แข็งแรงแบบนี้มันใช้ไม่ได้
ครับใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่เอานี้คว่ำลง
เออ
แล้วเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ใส่เข้าไปค่อยๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่ดันแต่ให้มันกระตุกลงไปแบบเดิม
เออ เออ
ตัวนี้ที่แก่นมันขึ้นนิดนึง ใส่ตัวนี้กลับเข้าไป อ่ะเห็นไหม
อ่า
ถ้าเดิมเลยนะตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันนั่น
เดี๋ยวมันเสีย
ได้ อ่ะพี่ส่องไปนะส่องไปก่อนนะ
อ่า อ่าเออ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็ปิด
อืม เจ๊เราเก่งนะ <laughs>
อย่าไปยั้งเลยไม่เป็นไร อ่ะ
เออ
โอ้ย
อ่า
เดี๋ยวนะคะ แล้วทีนี้เราก็ ลองค่อยๆเนี่ย ดูนะ มันแนบแล้วนะ โอเคนะ ระวังอย่าให้มันห่างแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ลองกดดูเห็นไหม
โอเคครับ เออ อ่า
เท่านี้เป็นอันเสร็จค่ะ
ครับ อ่า
สนใจก็ดูสินค้าได้ที่ร้านพงเจริญเจ้จุ๋มนะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณ